สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมคลิปของก้องวายุค่ะเพิ่นเป่าแคน ความสามารถเพิ่นหลายอีหลีค่ะพี่น้องบ่แม่นเพิ่นเป่าแคน <laughs> เว้าผิดเนาะเพิ่นลำใส่แคนต้องว่าจังซี่ค่ะพี่น้องโอ้ยสาวอุ้มก็เว้าหยอกเว้าน่วงหัวม่วนนำพี่น้องซื่อๆนั่นล่ะมีคลิปเพิ่นนั่นลำใส่แคนนะคะ มาฝากพี่น้อง ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เสียงแคนดังจอเน จน จากคนเป่าที่เช่ารัก มาสมัครเป็นแฟน จังเป่าแคนแทนเสียงอาย เป่าไล่เอาไล่ซอย สดเสน่ห์แล่นแล้วตนอ ขอความหักจากน้องสิพ้องได้ แน่บ่นอ แต่แล้วตะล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 ะ แต่แล้วตะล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 ะ แล้วแล้วตะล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 ะ นะ ขอบคุณครับ
เป็นจังไดค่ะก้องวายุรำม่วนเซรำใส่แคนม่วนบ่พี่น้องมีผู้ใดฟ้อนใส่คือสาวอุ้มบ่ค่ะ <laughs> เป็นจังไดค่ะพี่น้องสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้อค่ะเด้อว่าก้องวายุเพิ่นรำม่วนบ่ ร้องเพลงรำใส่เพลงม่วนอยู่บ่พี่น้อง แต่สำหรับสาวอุ้มว่าเพิ่นรำม่วนอยู่เด้ค่ะ คือคืออยู่เพิ่นมาทางนี้ก็คืออยู่นะคะเนาะ ค่ะสาวอุ้มขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องตัดโบทดอดจะจ่อด้วยเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ